นอกจากอายุ <laughs> ฮอร์โมนแล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ ผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องบอกว่าการออกกำลังกายอ่ะจะน้อยกว่าผู้ชายเนาะ มันเหงื่อออกเนาะ มันแดดร้อน มันแบบ พูดตรงๆหมอนี่ก็ไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย
แล้วที่เขาบอกกันว่าแค่ขยับเท่ากับออกกำลังกายนี่ช่วยได้ไหมคะ
ก็ไม่ได้เถียง ก็ช่วยระดับหนึ่งค่ะพี่แพท แต่ว่าการขยับอ่ะมันอาจจะไม่เท่าเราแบบวิ่งว่ายน้ำหรือ burn แบบชัดเจนแต่อย่างน้อยเรานั่งพอดแคสต์กันเราก็ขยับตัว
นิดหน่อย
ขยับกล้ามเนื้อทุกอย่างมันมีการใช้พลังงานหมดเลยนะคะ ขยับปากพูดอะไรอย่างเงี้ยก็มีการใช้พลังงาน จริงๆพูดบ่อยๆก็ถือว่าเขาใช้พลังงานกว่าคนไม่พูดนะ
ก็คือเคยพูดบ่อยแล้วก็คือสามีรำคาญลูกรำคาญก็เลยตอนนี้หยุดพูดเดี๋ยวจะต้องกลับไปบอกเขาว่าต้องให้แม่พูดเยอะๆ
เพื่อช่วยในการลดน้ำหนัก
<laughs>
<laughs> ค่ะ
อ๋อแต่ก็คือต้องออกกำลังกายด้วย
ก็การขยับใช่ แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็คือการออกกำลังกายอาจจะน้อยกว่าโดย baseline เนาะ แล้วอย่างนึงคือผู้หญิงจะมีมวลกล้ามเนื้อที่น้อยค่ะพี่แพท
อืม
มวลกล้ามเนื้อคือแบบแขนขาอย่างเงี้ย บางทีเราจับไปเนี่ยผู้หญิงจะมีตัวมวลไขมันหรือว่า
อืม
fat จะนิ่มไง ตัวเราจะไม่ค่อยแบบมีนิ่มละกันอยู่
นุ่ม ย้วย เวลา ย้วยไหมย้วยไหมคะบางทีมันเรารู้สึกว่าเวลาเรายกแขนแล้วแบบมันจะมีห้อยๆย้วยๆ
มันจะมีตรงนี้เนาะเด้งๆ
อ่านนอกเหนือจากนั้นก็คือ
ค่ะ พอมวลกล้ามเนื้อน้อยเนี่ย มันจะทำให้เรามีเตาเผาน้ำตาลน้อย
น้อย
กล้ามเนื้อนี่เหมือนเป็นแบบเตาเผาน้ำตาล พี่แพทลองคิดภาพโรงแบบ โรงไฟฟ้าเนาะนะคะ แล้วเราก็เอาฟืนเข้าไปเผาอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ซึ่งพอโรงงานเราน้อยอะค่ะ
อืม
พอเวลาเราแบบไม่ออกกำลังกายแป๊บนึงแล้ว muscle หรือว่ามวลกล้ามเนื้อน้อยอยู่แล้ว น้ำหนักก็จะขึ้นเร็วกว่าผู้ชาย
ก็แปลว่าก็ต้องออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องหนักแต่ขอให้สม่ำเสมอ
ขอให้มีการสร้างมวลกล้ามเนื้อติดไว้บ้าง
อ่า
มันจะเป็นประโยชน์มากเลยสำหรับตอนเราเข้าวัยเลข4